จากร้านสระว่ายน้ำเชอแตมพูลสปานะครับ วันนี้ทางเรานะครับจะมาสอนวิธีการถอดตัวไส้กรองนะครับ ของเครื่องกรองไส้กรองออกมาล้างทำความสะอาดนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะครับ ในชุดนะครับ ตอนติดตั้งสระว่ายน้ำเนี่ยลูกค้าจะได้รับเป็นตัวจุกยางในลักษณะแบบนี้นะครับ2ชิ้นนะครับ หรือถ้าในกรณีลูกค้าหาแบบนี้ไม่ได้นะครับ หรือทิ้งไปแล้วนะครับ ให้หาเป็นถุงพลาสติกนะครับ ทั่วไปนะครับ หรือถุงก๊อบแก๊ปอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ภายในสระว่ายน้ำของลูกค้าจะมีหัวจ่ายและหัวดูดหน้าตาในลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะถอดตัวไส้กรองมาล้างเนี่ย เราจะต้องอุดพวกจุดหัวดูดจ่ายตัวนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากน้ำเนี่ยจะย้อนกลับเข้ามานะครับ เลอะเทอะนะครับผม ขั้นตอนครับในกรณีที่ลูกค้ามีจุกอุดนะครับ พวกนี้นะครับสามารถสวมเข้าไปในลักษณะแบบนี้ได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลูกค้าไม่มีจุกแบบนี้นะครับ ใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับ ก็ได้เช่นกันนะครับ ในลักษณะที่วางถุงพลาสติกทาบไปในลักษณะแบบนี้นะครับ และใช้ตัวฝาเกลียวนะครับ หมุน นะครับ เข้าไปในลักษณะแบบนี้ นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ น้ำก็จะไม่สามารถออกมาได้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนในส่วนของการถอดเครื่องกรองไส้กรอง นะครับ โดยการหมุนตัวฝารัดตัวนี้ออกมานะครับผม แล้วก็ถอดฝาขึ้นมานะครับผม แล้วก็ยกตัวไส้กรองตัวนี้ออกมานะครับ เอาน้ำนะครับ ฉีดทำความสะอาดนะครับ ซึ่งไส้กรองตัวนี้นะครับ อายุการใช้งานจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 สัปดาห์ก็ควรจะต้องเปลี่ยนกันแล้วนะครับผม เมื่อล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยนะครับ สวมกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ซึ่งในชุดนะครับจะมีโอลิงนะครับ บริเวณบ่าตัวนี้นะครับ ลูกค้าจะต้องวางโอลิงอยู่ตรงบ่าตัวนี้นะครับ หรือถ้ามีพวกเศษกรวดเศษหินอะไรพวกนี้ก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ปิดเจ้าฝาตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็รัดด้วยตัว นัทตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราปิดตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ดึงตัวจุกนี้ออกนะครับ หรือถ้าเป็น ใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับ ก็ คลายตัวฝาครอบและนำตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าที่เดิมนะครับผม ในลักษณะประมาณนี้นะครับ ทั้งหัวดูดและหัวจ่ายเลยนะครับผม โอเค เมื่อปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะต้องมาไล่อากาศตรงบริเวณนี้ครับ ค่อยๆเปิดนะครับ น้ำจะค่อยๆซึมออกมานะครับ พยายามให้เรารู้สึกว่าน้ำมันเต็มที่สุดนะครับผมก็จะมีน้ำซึมออกมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็หมุนปิดตัวจุกแอร์วาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเริ่มทำงานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะน้ำในสระก็จะใสสะอาดนะครับ เนื่องจากตัวเครื่องกรองเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ flow rate ไม่ drop นะครับผมประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่ทางเชอแตมพูลสปานะครับ จัดทำขึ้นมาขอบพระคุณครับ